โรงพยาบาลน้ำท่วม ไฟดับ ผู้ป่วยวิกฤตเกือบ 100 ชีวิต รอความช่วยเหลือ แต่กระทรวงกลับบอกว่า ไม่จริง วันนี้ผมจะพาไปดูว่าไม่จริงคำนี้ มันทำร้ายจิตใจหมอพยาบาลได้สาหัสแค่ไหนครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง เมื่อคุณเข้าโรงพยาบาล แต่ว่ามันไม่ใช่วันธรรมดาเลย มันเป็นวันที่ภาคใต้ถูกน้ำท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองคิดภาพตามผมนะ ถ้าไฟดับ ข้าวปลาอาหารเริ่มร่อยหรอ ออกซิเจนกำลังจะหมด แล้วมีคนไข้วิกฤตเกือบ100 คน นอนรอการดูแลอยู่ตรงหน้า คุณผู้ฟังคิดว่าหมอพยาบาลเขาจะทำยังไงกัน แต่เรื่องที่มันบีบหัวใจที่สุด มันยังไม่ใช่เรื่องนี้ครับ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดนอุทกภัยเล่นงานอย่างหนัก จนเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ไฟฟ้าดับสนิท นั่นหมายความว่าระบบช่วยชีวิต โดยเฉพาะระบบออกซิเจน มันใช้ได้อีกไม่นาน แผนก ICU ต้องรีบเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหนัก 90 กว่าชีวิต ขึ้นไปที่สูงให้เร็วที่สุด บุคลากรทางการแพทย์ หมอ พยาบาล เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานกันแบบไม่ได้พัก เกิน 24 ชั่วโมงติด หลายคนไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้นอน บางคนข้าวแทบจะไม่ได้ตกถึงท้อง มันไม่ต่างอะไรกับสมรภูมิรบเลยคุณผู้ฟัง แต่เป็นสงครามที่สู้ด้วยหัวใจและจิตใจของคนเป็นหมอเป็นพยาบาลล้วนๆ ทีนี้ในภาวะวิกฤตแบบนั้น พอพี่ๆหมอพยาบาลเขาเริ่มส่งเสียงขอความช่วยเหลือ โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย ส่งสัญญาณ SOS ให้คนข้างนอกได้รับรู้ สิ่งที่ตอบกลับมาจากหน่วยงานที่ควรจะเข้าใจเขามากที่สุด มันกลับมาแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง ทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกว่า ข้าวหมดไม่จริง ไม่มีอาหารไม่จริง มีศพ 80 ศพไม่จริง โอ้ คุณผู้ฟังครับ ประโยคสั้นๆ แค่เนี้ย มันทำให้ใจคนทำงาน มันหายวูบได้แรงกว่าตอนไฟดับ แรงกว่าตอนรู้ว่าข้าวจะหมด แรงกว่าตอนรู้ว่าออกซิเจนกำลังจะหมดเสียอีก ลองนึกภาพตามผมอีกทีนะ คุณผู้ฟังเป็นพยาบาลคนหนึ่งใน ICU ยืนขาแข็งมาทั้งวันทั้งคืน ดูแลผู้ป่วยวิกฤตเกือบ100 ชีวิต ตัวเองก็เหนื่อยจนแทบจะล้มทั้งยืนอยู่แล้ว แล้วจู่ๆก็มีคนมาบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ ความทุกข์ยากลำบากที่คุณเจออยู่เนี่ย มันไม่จริง ฮะคำนี้คำเดียวมันไม่ใช่แค่ทำให้ร่างกายพังนะครับ มันทำให้หัวใจแตกสลายเลย อ่ะ เพื่อความเป็นธรรมเรามาดูข้อเท็จจริงกัน ตามข้อมูลที่ออกมาจากฝั่งกระทรวงสาธารณสุข เขาก็บอกว่า มีการส่งอาหารเข้าไปให้แล้ว 1,000 กล่อง อันนี้ยืนยันแล้วว่าจริง แล้วก็เรื่องมีผู้เสียชีวิต 80 ราย อันนี้ก็ไม่จริง ซึ่งก็ยืนยันแล้วเหมือนกัน โอเคครับ ฟังดูก็ดีนะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง ไอสารที่ส่วนกลางออกมาอธิบายเนี่ย มันมาในช่วงเวลาที่คนหน้างาน หมอพยาบาลที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ เขายังวิ่งวุ่นกันเหมือนหนูติดจั่นอยู่เลย เขายังต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกันจ้าละวัน เพราะออกซิเจนมันกำลังจะหมดจริง ๆ ดังนั้นคำว่าไม่จริงที่ถูกพูดออกมาในช่วงเวลานั้น มันเลยกลายเป็นคำที่ทิ่มแทงหัวใจคนที่อยู่หน้างานอย่างรุนแรงมาก มันเหมือนเป็นการบอกหมอพยาบาลเหล่านั้นไกลๆว่า พวกคุณตื่นตูมไปเองหรือเปล่า คิดไปเองใช่ไหม เรื่องที่พวกคุณโวยวายกันเนี่ย มันเรื่องไม่จริง ทั้งๆที่สิ่งที่พวกเขาทำก็แค่การส่งเสียงขอความช่วยเหลือในยามคับขันเท่านั้นเอง คุณผู้ฟังเห็นหรือยังครับ ว่าปัญหาที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ว่า ข้อมูลของใครถูกหรือของใครผิด แต่มันอยู่ที่การปฏิเสธความรู้สึกและความเป็นจริงของคนที่กำลังทำงานหนักอยู่หน้างาน แพทย์และพยาบาลเขาไม่ใช่หุ่นยนต์นะคุณผู้ฟัง เขาเป็นมนุษย์ มีความรู้สึก มีความกลัว มีความเหนื่อยล้าเป็นเหมือนเราทุกคน แล้วพอหัวใจดวงเล็กๆ ที่กำลังต่อสู้อย่างสุดกำลัง ถูกทำให้เงียบเสียงลงด้วยคำสั้นๆ ว่าไม่จริง สิ่งที่มันแตกสลายมันมากกว่ากำแพงโรงพยาบาล มันหนักหนากว่าตอนไฟฟ้าดับ เพราะสิ่งที่พวกเขาได้ยินมันคือ ความเหนื่อยยากลำบากที่เธอกำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริง นั่นคือการไม่ให้เกียรติกัน นั่นคือการไม่มองภาพรวมของสถานการณ์ที่แท้จริง นั่นคือการละเลยความเหนื่อยล้าทางใจที่มันสาหัสกว่าความเหนื่อยกายหลายเท่า แล้วคุณผู้ฟังคิดดูสิครับ ถ้าหัวใจของคนที่เป็นด่านหน้ามันพังลงแบบนี้ พวกเขาจะยังมีแรง ยังมีกำลังใจไปดูแลผู้ป่วยต่อได้อีกนานแค่ไหนกัน ดังนั้นครับคุณผู้ฟัง ถ้าเราได้ยินข่าวแบบนี้อีก สิ่งแรกที่เราควรทำอาจจะไม่ใช่การรีบเข้าไปตัดสินว่าใครถูกใครผิด แค่เราพยายามทำความเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริง แค่เราเข้าใจว่าบุคลากรทางการแพทย์เราเขากำลังดิ้นรนต่อสู้อย่างสุดกำลัง มันไม่ใช่การสร้างดราม่า เพราะถ้าเสาหลักอย่างพวกเขาหักลงเมื่อไหร่ ผู้ป่วยวิกฤตอีกเกือบ100ชีวิตที่นอนอยู่ตรงนั้น ก็อาจจะไม่มีใครคอยดูแลอีกต่อไป ผมอยากจะขอส่งเสียงไปถึงผู้มีอำนาจนะครับ อย่าปฏิเสธความจริงของคนทำงานเลยครับ แต่จงยอมรับแล้วรีบเข้าไปแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด แล้วก็ขอส่งเสียงไปถึงคุณผู้ฟังทุกคน อยากให้เราเข้าใจก่อนที่จะตัดสินใคร และสุดท้ายผมอยากส่งกำลังใจไปให้พี่ๆ หมอพยาบาลทุกคนที่กำลังสู้ศึกหนักอยู่นะครับ ขอให้รู้ไว้ว่า ความพยายามของพวกคุณ ความเหนื่อยของพวกคุณ มันไม่มีวันสูญเปล่า เพราะพวกคุณคือหัวใจของระบบสาธารณสุข คือคนที่ทำให้ชีวิตอีกมากมายยังมีโอกาสรอดต่อไป เรื่องราวแบบนี้มีอีกเยอะเลยครับ ที่คุณผู้ฟังอาจจะยังไม่รู้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ จะได้ไม่พลาดประเด็นสำคัญที่เราต้องช่วยกันจับตามองครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ